สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างช้างช้าง
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผมนะ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สโตร์ลำโพงออนไลน์
ครับ
.คอม
แอป แอคไทย ดอท คอม
โอเคฮะวันนี้เราอาจจะต้องรีบนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีกิจ
นะ เนื้อหาสาระ
ใช่
หรือว่าเนื้อหาไร้สาระเยอะเหลือเกิน
อ่าใช่ครับที่เห็นในหน้าจอตอนนี้ครับอ่าครับผมถ้าเห็นโลโก้ก็คือแน่นอนจำได้
นะ มาแล้วครับ
JBL
แต่รุ่นอะไรนั้น มันก็คือ
JBL Charge สาม
ชาร์จสาม
เนี่ยฮะ
นะฮะ
นี่คือปรากฏการณ์ใหม่ของลำโพงพกพานะครับจาก JBL พูดง่ายๆว่า scope ก็คือลำโพงบลูทูธดำน้ำได้
ดำน้ำเลยฮะ
ไม่ใช่แค่กันนะฮะเอาไปดำน้ำได้เลย
โอ้โหฮะ
นะฮะ พูดง่ายๆว่าจะ
ลากไปฟังในน้ำได้เลย
ถูกต้องนะฮะ
ฮะ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
พูดง่ายๆว่า เอามาแบบว่าครั้งนี้คือทำมาแบบโอ้โหอลังการจริงๆนะ JBL
ครับผม
นะฮะ
ฮะก็ไม่ธรรมดากับเรียกว่าสเปคกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด
ใช่
นะฮะ
นะครับทีนี้ไม่ต้องกังวลแล้วฮะ
ใช่
โอเคทีนี้แน่นอนก็มาในรูปแบบที่เป็นลักษณะทรงกระบอก
ครับผมอาจจะ
แต่ว่า
ฮะ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดูว่าไอ้ชาร์จเขามีอะไรชาร์จหนึ่งชาร์จสอง
อันนี้ชาร์จสาม
ใช่
เป็นยังไงอะไรไง
ฮะ
ซึ่งคอลเลกชันของชาร์จสามนะมาในคอลเลกชันนี้คือมีสี่ ห้าสีด้วยกัน
ครับ
นะครับก็คือมี
สีดำเนี่ยฮะ
ดำฮะ
ดำ
สีฝั่งนี้รันเทา
อ่าครับผมสีเทานะครับ
สีเทาแล้วกัน สีแดง สีอะไรเขียวเขียวเขียวอะไรเขียว
เทียวเทียว
เขียวอะไรสักอย่างนะฮะ
อ่าสักอย่างมั้งฮะ
แต่บอกถ้าสั่งผมก็สั่งว่าสีเขียวนะฮะเดี๋ยวผมกลัวจะผิดฮะ
อ่าสีเขียวฮะอ่าครับผม
แล้วก็มีสีน้ำเงิน
ใช่ฮะ
ครับมีห้าสี
นี่ฮะมีห้าสีนะครับอ่า
ทีนี้คร่าวๆนะเอาเกริ่นนำหน้าเลยคือเทียบไซส์เทียบขนาดคุณรุ่งกันก่อนเลยดีกว่าฮะ
อ่านี่ฮะ
ก่อนที่จะสเปคเราอันนี้
นี่ฮะนี่ไอ้ตรงนี้คือชาร์จสองนะฮะ
ชาร์จสอง ชาร์จสองครับนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้ฮะอ่าผมยังมีอยู่ครับตัวนี้ยังมีอยู่ครับพี่ฮะ
ชาร์จหนึ่ง
ชาร์จหนึ่งฮะ
เนี่ยฮะ นี่ฮะไล่มาเลยครับนี่คือ
ครับผม
มีความเจริญเติบโตแสดงว่าได้ปุ๋ยได้น้ำดีโตขึ้นเรื่อยๆ
ฮะ โตขึ้นเรื่อยๆฮะ
นะครับ
ชาร์จสี่อาจจะใหญ่กว่า Extreme หรือเปล่าไม่รู้
อ่านะฮะ
นะครับ
ก็อันนี้คือวัดให้เห็นก่อนคร่าวๆระหว่างชาร์จหนึ่ง สอง สามเรียงตามลำดับเลย
ครับผม
อ่ะโอเคยกมันออกไป
อ่ะหมดประโยชน์ละไป
นะครับ โอเคทีนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงฟังก์ชันของไอตัวเจ้า JBL Charge สามนะครับว่ามีอะไรมาบ้าง
ครับผมฮะ ครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวยกกล่องมาดูหน่อยว่า
อ่ะ
packing เขาเป็นยังไง
อ่าด้านหน้านะหน้าตาหน้าตาเรา
เนี่ยนี่ฮะนี่คือ packing เลยนะครับ
มาทำความรู้จักกันเลยนะครับ
ฮะ
ตัวนี้คือก็มาในทีมสีดำแล้วกันนะกล่องตัวนี้นะก็คือ JBL Charge สามฮะโลโก้เขาก็ชัดเจนเลยนะก็คือ
ฮะ
แบตเตอรี่ฮะใช้ได้ตัวนี้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงนะฮะ play time ยี่สิบ
โอ้โห
ชั่วโมง
นะฮะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้คือรับโทรศัพท์ได้นะฮะ แล้วก็นี่เลยฮะ เขาใช้ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด
ใช่
สามารถใช้คำว่า waterproof เลยฮะ ไม่ใช่ weather เหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะ
อ่า
แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเลยพี่ช้าง
ครับ
JBL Connect นะฮะ
อ่า
ตัวนี้อธิบายเลยฮะ
ครับ
สามารถ Connect ได้กับรุ่นทุกรุ่นที่เป็นโลโก้นี้
ใช่
คือ Flip สาม Extreme Connect กันได้หมด
แล้วก็ใช่
แล้วก็ตัวมันเอง
ใช่
นะครับก็พูดง่ายคือ Connect ได้สองตัวนะฮะ
เอาง่ายๆว่า อ่ะ ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งคือกำลังขับ
ครับผม เท่าไหร่ฮะ
กำลังกำลังขับเนี่ยฮะ ตัวนี้บรรจุมาให้ถึง ยี่สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยฮะ
ใช่ ทีนี้เมื่อกี้ที่พีเตอร์พูดถึงก็คือเรื่องการ Connect ถ้าสมมุติว่าเอา JBL Charge สาม สองตัวมา
ครับผม
Connect กัน แน่นอน พลังเสียงแบบ surround ได้ถึงกี่วัตต์พีเตอร์
สี่สิบ วัตต์อาร์
เนี่ยฮะ
เอส นะฮะ
ครับผมมันจะมันขนาดไหนนะฮะ
ใช่แล้วก็ถ้าบางท่านอาจจะมีรุ่นใหญ่อยู่แล้วฮะ มี Extreme อยู่แล้วหนึ่งตัว
อืม ฮะ
เอาตัวนี้เป็น Connect ได้ฮะ
ใช่ นะครับ
Extreme สี่สิบ นี้บวก ยี่สิบ เป็น หกสิบ วัตต์เลยฮะ
อ่า
ง่ายๆ อ่า Connect ได้นะครับ
เนี่ยฮะ ครับผม และมีฟังก์ชันอีกด้านหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวหันกล่องมานี่ฮะ เป็น power bank ในตัวด้วยพีเตอร์
เอาด้านนี้ด้านนี้แล้วกันอ่า
นี่เนี่ยฮะเขาสามารถมี ยู เอส บี ที่ด้านหลังนะครับเนี่ยฮะเนี่ยตามรูปเลยฮะ
ครับผมนะ
เป็น power bank ให้กับสมาร์ทโฟนได้ด้วย
ใช่ก็สมกับชื่อรุ่นเขาชาร์จนะฮะ
นะครับ ใช่
นี่เลยฮะ สเปคคร่าวๆเขานะฮะ
นี่สเปคก็ฮะ
เดี๋ยวผมสาธยายให้ฟังพี่ช้าง
ครับ
นะครับ ตัวนี้นะฮะก็มาในเรียกว่าเป็น smart speaker ตัวหนึ่งฮะก็คือแน่นอนคือ Bluetooth ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง นะครับ
สี่จุดหนึ่ง
ครับผมก็สามารถเล่นได้ ยี่สิบ ชั่วโมงที่ normal level นะฮะ
ฮะ
แบตเตอรี่ก็คือ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ
ครับผม
ก็คือสามารถเล่นได้ ยี่สิบ ชั่วโมงที่ หกพัน มิลลิแอมป์นี้นะฮะ แล้วก็รับโทรศัพท์ได้
อ่า
อ่า นะก็นี่อะไรที่ผมเกริ่นไปนะฮะ
ครับ
คือ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด
อ่า
waterproof ฮะ ไม่ใช่ weather เหมือนแต่ก่อนแล้วนะฮะ
ครับผม นะฮะ โอเค นี่คือที่เป็นตัว packing อ่ะ
มาดูที่ตัวมัน
ถ้าซื้อไปแล้ว ในกล่องมีอะไรแถมมาบ้างพีเตอร์
เอาลืมเลยฮะพี่ช้าง
ไม่ได้นะครับ ต้องถามกันแล้วต้องดูนะฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยฮะ
ฮะซื้อมาปุ๊บได้กองเปล่าไม่ใช่ฮะตัวลำโพงอยู่โน่นแล้วนะ
ครับผม ในแพ็ค พูดง่ายว่า accessory ที่แถมมาให้มีอะไรบ้าง
ครับผมที่แถมมานะก็จะมีเนี่ย manual นะคู่มือครับผม
ครับ ฮะ
แล้วก็ตัวนี้เป็น adapter wall charge นะฮะก็คือ
ฮะ
auto voltage นะฮะก็คือ output เขาอยู่ที่ ห้า โวลต์
ครับ
สองจุดสาม แอมป์
ฮะ
นะฮะสีทุกๆสีจะเป็นอะแดปเตอร์สีส้มนะฮะแล้วก็ขาขาประเทศต่างๆนะฮะแล้วแต่นะฮะ
อืม
สามขา
นะฮะ
นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ฮะพี่ช้างเอาไม่ยอมออกมาแค่นี้นะฮะสายยู
นี่ฮะ
เอส บี
สาย ยู เอส บี สำหรับอะไรฮะ
ก็สำหรับชาร์จไฟ
ถูกต้อง
นะครับ ตัวนี้คือไม่มี สามจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
นะ
พูดง่ายๆว่าสิ่งที่ไม่มีคือ หนึ่ง สาย audio แบบ สามจุดห้า
ครับผม
สอง ก็คือกระเป๋า ไม่มีแถมมาให้นะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับกระเป๋าไม่มีแถมมาฮะ
นะฮะ ครับผม นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นแจ้ง
โอเค เรามาทำความรู้จักตัวนี้ก่อนนะคร่าวๆนะ
นะ
ตัวนี้ก็คือมาในลักษณะของ dimension ก่อนแล้วกันนะฮะตัวตัว
ครับ
JBL ตัวนี้นะฮะก็ด้านล่างนะฮะคือเขาก็จะมีเรียกว่าเป็นขาตั้งป้องกันกลิ้งเลยฮะ
ฮะ
บางรุ่นอาจจะมีปัญหาเรื่องกลิ้งนะฮะ
ครับผม
ตัวนี้ขาใช้ได้เลยนะครับ
ฮะ
ตั้งได้สองแนวนะฮะแล้วแต่นะครับด้านด้านฝั่งนี้ก็ตั้งได้คือเขาจะมีช่องให้เบสออกอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ได้สนิทกับพื้นนะครับทั้งสองฝั่ง
ครับ
นะครับ แนวตั้งแนวนอนวางได้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงด้านหน้าเขานะครับก็คือจะเป็นเลเวลของแบตเตอรี่บอกนะฮะก็คือมันจะบอกตรงจังหวะที่เรากด volume เพิ่มหรือลดเสียงฮะตัวนี้คือมีห้าห้าห้าตุ่มแล้วกันอันนี้คือมีไฟอยู่สามสามชิ้น
อ่าห้า มีหลอดไฟอยู่ห้าหลอดแล้วกัน เอาอย่างนี้
อ่าครับผม
อ่า ครับผม
ด้านหน้าก็เป็นโลโก้ JBL
ครับ
นะครับ ส่วนด้านข้างนะ ก็เป็น Passive Radiator ขนาดใหญ่นะขนาดสามนิ้วสองตัวเลย
นี่ฮะ
อ่าเบิ่มเลยนะฮะ
ครับผม
ส่วนด้านบนนะปุ่ม control ก็มีง่ายๆฮะ ตัวนี้เป็น power นะฮะ ตัวนี้คือผมกดเปิดไปแล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ปุ่มนี้คือ
ฮะ
JBL Connect นะฮะ
ครับ
แล้วก็ลบกับบวกก็เพิ่มเสียงลดเสียง
ฮะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือปุ่ม เล่นกับหยุดหรือว่าใช้รับโทรศัพท์ได้นะครับ
ครับ
ตัวนี้คือปุ่ม pairing Bluetooth นะครับ
โอเคที่ด้านหลังนี่นะฮะ
ด้านหลังนะ
มีอะไรบ้าง แกะออกมาปุ๊บ มีฟลิปกันน้ำ
อ่า สังเกตฟลิปกันน้ำนี้มีช้างซูมนิดหนึ่งฮะ
นี่ฮะ สองชั้นเลยใช่ไหมฮะ
สองชั้นเลยเพราะเป็น rubber นิ่มๆนะ เพื่อซีลไม่ให้น้ำเข้านะ เพราะว่าเขาคือระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะฮะต้องกันได้ดีจริงๆนะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็น แบบเป็นว่าเป็น rubber สองชั้นเลยนะครับ ปิดเข้าไปนี้แน่นเลยนะ แล้วก็รูด้านหลังที่เขาปิดไว้ก็คือ input สามจุดห้า
ฮะ
นะครับ แล้วก็ตัวนี้สำหรับชาร์จไฟ micro USB ตัวนี้คือเป็น
ครับผม
power bank
ฮะ
แบบ ยู เอส บี
ไม่ได้เสียบ thumb drive flash drive นะครับเอาไว้สำหรับชาร์จ
ครับผม อ่ะเป็น power bank เป็น
นะฮะ
ห้าโวลต์ out นะครับ
ครับผม
อ่า เวลาท่านจะเอาไปลุยน้ำก็อย่าลืมกดให้แน่นนะ
ครับผม
นะ
อ่า นี่ฮะ
ครับ
ทีนี้ อ่า material ที่ใช้ผลิต ต้องบอกว่าแน่นอน กันน้ำได้ ดำน้ำได้
ใช่ฮะ
แช่น้ำได้
ใช่ ตัวนี้ก็คือเป็นเรียกว่าเป็นลักษณะผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ว่าไม่ไม่ไม่น้ำไม่เกาะ
ครับ
อ่า เหมือนใบบอนน้ำกลิ้งบนใบบอนประมาณนั้นนะครับ
ฮะ
แต่น้ำสามารถซึมผ่านเข้าไปด้านในได้ แต่ไม่ถึงกับตัววงจรของเขานะฮะเขาจะมีตัวป้องกันอยู่
ใช่ ครับผม
นะครับ
สวยทีเดียวครับผมบอกเลย
ใช่ฮะแต่ละสีสวยทุกสีเลย
เป็นงานเป็นงาน เป็นงานประกอบที่เจ๋งมากๆนะครับ
ฮะ ทีนี้
อะไรฮะ
นะครับ บอกว่ากันน้ำได้นะฮะ
ใช่
ข้างในมันเป็นยังไง
ถูก
อ่า
อ่า เนี่ยฮะ คือแน่นอนครับ
เราก็
พลังเสียงที่บรรจุเข้ามาเนี่ย ยี่สิบ วัตต์ อาร์ เมตร
ครับผม
ผมบอกเลยครับว่าถ้าใครได้ฟังแล้วต้องชอบแน่ๆ ทีนี้ขออนุญาตครับ เรามาแกะกันเลย
อ่า
ผมเชื่อว่าทุกท่านคงอยากจะรู้ว่าไอ้ข้างในของ JBL Charge สาม เนี่ย
ครับผม
มันเป็นยังไง อ่ะ พีเตอร์ จัดการเนี่ยฮะ
ตัวนี้คือเฉพาะ ถ้าถ้าท่านแกะเองไม่รับประกันนะ
เราไม่แนะนำนะครับแต่เราต้องการที่จะ
ฮะ
ล้วงไส้ล้วงเรียกไงฮะแกะเอาดูตับไตไส้พุงของเขาว่าเขาเป็นอะไรอย่าทำเองครับประกันหมดนะฮะขอเตือน
ฮะ ครับผมอันนี้คือเป็นสินค้าที่เราสั่งมา demo
เป็นตัว demo นะครับ
โดยเฉพาะนะฮะ
นะฮะพูดง่ายสั่งมาเลยดูง่ายๆแล้วกัน
ฮะ
นะครับก็โอเคเริ่มต้นด้วยการเอาตัวอ่า cover
ครับผม
ออกก่อนนะครับเนี่ยฮะแต่เราจะแกะแค่ระดับหนึ่งนะฮะคงไม่แกะหมดเพราะว่ามันใช้เวลาพอสมควรนะฮะ
ฮะ ครับผม ฮะ
เนี่ยฮะ พอแกะออกมาปุ๊บอ่า
ฟับ อ่าผมปอกเปลือกมาแล้วฮะพี่ช้าง
เนี่ยฮะโอเค
ยังกระปอกทุเรียนเลยฮะ
เนี่ยฮะข้างในเนี่ยฮะมีอะไรบ้างอ่ะพีเตอร์
ตัวนี้นะฮะข้างในเขาประกอบด้วยลำโพง full length นะฮะขนาด
ฮะ
สองนิ้ว
สองนิ้วสองตัวนะครับ
สองตัว นะครับก็คือเป็น full length ก็คือลักษณะของ JBL สไตล์เขาเลยคือขอบเป็นขอบ rubber แล้วก็ตัวกรวยลำโพงจะเป็นพลาสติกนะฮะคือเพื่อรับกำลังขับแรงอัดได้ดี
ฮะ ครับ
นะฮะด้านหน้า ก็เรียกว่าเป็นอย่างชัดเจนเลยนะฮะ
ฮะ
ส่วนด้านข้างก็คือเขาจะเป็นพลาสติกอยู่แล้วที่อธิบายไป
ครับ
นะฮะตัวนี้คือเป็นแบบตู้ปิดนะฮะคือปิดไม่ให้อากาศเข้าออกเลยคือใช้แรงคือแรงของตัววูฟเฟอร์ตัวนี้กระพือเพื่อให้
ฮะ
พลาสติกด้านข้างออกมาเบรออกมา
เบส ใช่ หมุนด้านข้างหน่อยฮะ
นะครับ
เนี่ยฮะนี่ครับก็ยังเหมือนเดิมด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ฮะทีนี้ด้านหลังนะครับ
อ่ะอันนี้ด้านหลัง นะครับแต่ทีนี้หลายท่านชอบถามเหลือเกินพี่ช้าง
เนี่ยฮะ ถูกเป็นคำถามที่ผมเชื่อว่าโดนใจทุกท่านและทุกท่านอยากทราบแน่นอน
ครับ
เรื่องอะไรพีเตอร์
แบตเตอรี่
ถูกต้องครับเรื่องแบตเตอรี่ของลำโพงพกพาเนี่ยซึ่ง
ฮะ
ถามทุกรุ่นถามทุกท่าน
ฮะตัวนี้แบตเตอรี่เขาจะซ่อนไว้ฮะ
อ่ะ อ่ามาดูมันอยู่ตรงไหนนะฮะ
อ่าแต่ อ่าแต่ซ่อนผมไม่ได้ฮะ
ครับผม
สักครู่นะฮะ รู้สึกว่าจะ ซ่อนไว้ดีเหลือเกินนะฮะ
ฮะ เดี๋ยวต้องแกะออกมาดูครับ แบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าหมดอายุนะครับ รุ่นบางรุ่นก็เปลี่ยนเองได้นะพีเตอร์
ครับผม
แต่บางรุ่นก็ต้องส่งศูนย์นะ
ฮะส่วนรุ่นนี้ผมก็แนะนำถ้าอยู่ในประกันนะส่งศูนย์บริการเลยฮะ
นะฮะ ใช่นะครับ
คือเขาไม่ได้เปลี่ยนแต่แบตเตอรี่ฮะเขาดูแลให้หมดเลย
ถูกต้อง
นะครับยี่ห้อนี้ไม่ต้องห่วงเลย
ฮะ
นะครับ
ทีนี้นี่ฮะแบตเตอรี่อยู่ที่พูดง่ายว่าส่วนด้านหลังนะครับ
ครับผม
จะบอกว่าอยู่ที่ฐานมันเลยดีกว่าอยู่ด้านล่างเลยนะครับ
ด้านล่างฮะอยู่ด้านล่างแล้วก็ซีลไว้อย่างดีนะฮะเพราะว่าเป็นเรียกว่าลิเธียมโพลิเมอร์นี่ก็คือพูดง่ายๆคือห้าม
ฮะ
ห้ามช็อตห้ามรับลัดวงจรนะฮะอันตราย
ครับผม
ก็ต้องปกป้องเขาไว้อย่างดีนะฮะแหล่งพลังงานของเขา
นี่ฮะ
ที่เกริ่นไว้ก็คือที่ หกพัน มิลลิแอมป์
ใช่
อ่าเรามาดูว่าจริงหรือเปล่า
ฮะ
นะฮะ
แนะนำอีกทีฮะอย่าแกะเองนะครับ เพราะว่า ประกันหมดนะครับ
ฮะ อันนี้คือแกะสดๆเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ไม่มีการตัดต่อคลิปเลยอ่ามาแล้วเจอแล้ว
เนี่ยฮะเจอแล้วครับเนี่ยฮะสีเขียว อ๋อยใช่อ๋อยไหมหรือเขียวเอ่ออี
ครับผมอ่ะ ฮะก็เขียวอือแล้วกัน
<laughs> เนี่ยฮะ
นะครับตัวนี้
นี่คือแบตเตอรี่ของเขา
ใช่ก็คือเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะฮะ นี่เลยฮะ ขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์ หกพัน มิลลิแอมป์นะหรือว่ายี่สิบสองจุดสอง
เนี่ยฮะ
วัตต์ต่อชั่วโมงนะฮะก็คือเป็นค่าค่าการให้พลังงานของเขานะครับ
ฮะ ทีนี้กรณีหมดหมดประกัน ก็มีหลายท่านถามอีกว่าถ้าหมดประกันแล้วจะเปลี่ยนแบตที่ไหนก็อันนี้ผมต้องบอกเลยครับว่า
ฮะ ที่ที่สำรวจมาที่ผมสำรวจมาแล้วกัน
ฮะ
นะฮะก็จะมีไซส์ใกล้เคียงก็คือตามร้าน อาร์ ซีต่างๆจะมีหลายไซส์เลยนะ
ใช่ หรือร้านขายพวก part อิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ใช่ครับแล้วก็ร้านพวกรถบังคับเครื่องบินบังคับประมาณนั้น
เรา อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
นะฮะก็หาเทียบไซส์
เราสามารถที่จะถอดแบตเตอรี่เอาไปเทียบแล้วซื้อซื้อมาเพื่อที่จะเปลี่ยน
ใช่ครับ
นะครับแต่ผมบอกว่าเนี่ยฮะแนวโน้มของ JBL Charge สาม เนี่ยเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ด้วย
ใช่ครับ
อนาคตนะครับสำหรับท่านที่คิดว่าเอ้ยจะใช้ระยะเวลาเกินประกันแน่นอนเนี่ยฮะ
นะ
คืออันนี้คือเราไกด์ให้ว่าท่านสามารถที่จะหาแบตเตอรี่เปลี่ยนเองได้ด้วยซ้ำไป
โอเค
ถ้าหมดประกันนะ
อ่ะอันนี้ผมก็จะประกอบคืนแล้วกันนะฮะเพราะว่าเรายังไม่มีอีกขั้นตอนหนึ่งครับพี่ช้าง
อ่ะโอเค ใช่
คือยังไม่ได้ฟังนะ
อ่าเดี๋ยวใช่เดี๋ยวมาลองฟังบุคลิกเสียงกันดีกว่านะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับ
รื้อก่อนละ ครับผม อ่ะ ตัวนี้มันพูดง่ายคือมันซีลซีลห้องอะคูสติกมันไว้ต้องประกอบให้แน่นนะฮะ
ฮะ
เพราะว่าจะมีช่อง connector เข้าไปไหลเข้าไปในในตัวตัวลำโพงด้วยนะประกอบไม่แน่นก็คือจะมีเสียง ออกมาจาก
มันจะมีน้อยเหรอฮะ
นะ
เสียงแทรกออกมาครับผม
ใช่ใช่ สักครู่นะฮะ นะสกรูก็เยอะเหลือเกินนะฮะไอ
ฮะ
พี เอ็กซ์ เจ็ด เนี่ยก็ต้องให้ชัวร์ถึงจะกล้าบอกว่าได้ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะฮะ
ใช่ครับไม่งั้นนี่คือเอาไปเอาไปดำน้ำไม่ได้ครับผม
มันจะตายตอนเอาไป test นะนะฮะ หน่วยงานอะไรที่ให้รับรองคุณภาพมาในเละนะฮะ
<laughs> ฮะ
โอเค
โอเคอ่ะเรียบร้อย
ยังยังพี่ช้างนิดนึง
ยังใช่ไหมอ๋อใส่เท้าก่อน
สักครู่ใส่เท้าก่อนเดี๋ยวมันกลิ้งฮะ
ใส่เท้าก่อนใส่เท้าก่อนเดี๋ยวกลิ้งเดี๋ยวกลิ้ง
สักครู่สักครู่ฮะอีกอึดใจเดียวได้ฟังแน่นอน
ฮะ ลืมบอกไปครับว่าที่กำลังรีวิวกันอยู่เนี่ย เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะพี่เตอร์
ครับผม
เพิ่งได้วันนี้วันแรกนะครับ
ฮะ
<laughs> อยากนะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ยฮะประกอบเสร็จแล้วนี่ฮะ
ครับผม
โอเคทีนี้เรามาลองฟังกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง
ฮะ ลอง test ดูแล้วฮะ ตัวนี้คือเป็น
ฮะ
Power Amp Class D ขนาดสองคูณสิบวัตต์ RMS คือข้างข้างคนละข้างละสิบวัตต์ก็ยี่สิบวัตต์ RMS นะลองฟังดูนะฮะ
ครับ
Born to eliminate any of your mistakes. All the big rocks put it on my way, didn't cost me to forsake. The time has come to say goodbye. I'm done to leave you far behind. The time has come to say goodbye. I'm done to leave you far behind. I was born to eliminate any of your mistakes. All the big rocks put it on my way, didn't cost me to forsake. Never gave up, never gave up, never let you pull me down. I never gave up, never gave up, never forgot what I was looking for. I'm starting a brand new life. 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 All the plans that I have made finally become real.
เป็นไงครับพี่เตอร์ เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มตามแบบฉบับ เจ บี แอล เลยครับบอกเลย
ใช่เสียงกลางชัดเจน
เบสนี่มิติดีขึ้นกว่าตัวชาร์จสองเยอะมากฮะ
แน่นอนครับเพราะว่ากำลังขับถึงยี่สิบวัตต์
ครับผม ฮะ
และที่สำคัญเนี่ยราคาเนี่ยเท่ากับเปิดตัวเท่ากับ JBL Charge สองเลยนะชาร์จสองพัทสิชาร์จสองพัทด้วย
ครับผม ใช่ฮะฝังไปเลยฮะชาร์จสองพาร์ทผมนะฮะ
นะ ใช่นะฮะ
ราคาเท่าไหร่พี่ช้างตัวนี้
หกพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
หกพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่พร้อมจำหน่ายแล้วครับที่เว็บ สโตร์ลำโพงออนไลน์ ดอท คอม
นะฮะพร้อมจำหน่ายแล้ว
ใช่
แล้วที่พี่ช้างอุบไว้คืออะไรฮะ
เมื่อกี้ที่เราพูดไปตอนต้นก็คือว่าอุปกรณ์ที่แถมมาให้เนี่ย
ไม่มีกระเป๋า
และไม่มีสายสัญญาณ สามจุดห้า
ครับผม
แต่ถ้าซื้อที่สโตร์ลำโพงออนไลน์ ดอท คอม หรือเดินมาซื้อที่ช็อปเรานะ
ครับ
เอากระเป๋าไปเลย
แถมกระเป๋า
ใช่แล้วเป็นกระเป๋าที่ต้องบอกว่าเออเป็นซองใส่ ดูในเว็บได้นะฮะ
ครับผม
ดูในเว็บได้เลยนะครับหน้าตากระเป๋าเป็นยังไงดูในเว็บได้
ฮะ ฮะ
อันนี้แถมให้เลยครับ
มูลค่าเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
อือหือ
แถมฟรีไปเลย
นะวันนี้พี่ช้างใจปั้มเหลือเกินนะรีบเลย
นะฮะ ใช่ครับ นะเพราะว่าชอบปลุกปล้ำ
นะ อะไรฮะ
นะฮะไม่ใช่ครับ แต่ว่า มูลค่าไม่สามารถจะเอามาแลกเป็นส่วนลดได้
ครับผมนะ
นะครับ ต้องบอกกันเลยคือพูดง่ายเราให้ด้วยความเสน่หา
ใช่
นะฮะ
ให้แล้วต้องเอาอะไม่เอาก็ไม่ลดฮะไม่เอาก็ได้แต่ไม่ลดฮะ
ใช่ครับ ใช่นะครับ
ชัดเจนเลยครับ
นะครับผมแล้วก็มีทั้งหมด ห้า สีอย่างที่พีเตอร์พูดไปเมื่อต้นรายการ
ครับผม
นะครับว่า สีอะไรดำน้ำเงิน
ฮะ
เทา
ฮะสับไปสับมาโอ้
แดงเขียว
โอ้ยหลายตาเลยพี่ทัศน์เรียกสีสลับฝั่ง
นะฮะ สำหรับคุณคุณผู้ชมที่สนใจอยากเข้ามาฟังทดสอบด้วยตัวเองก็แวะเข้ามาได้ที่ช็อปของเรา
ครับสินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะฮะ
ใช่นะฮะ ต้องบอกครับว่านี่คือการลงทุนที่ต้องบอกว่าคุ้มค่ามาก
ครับ
นะฮะครั้งนี้ JBL ออกมาเนี่ยผมค่อนข้างถูกใจนะฮะทำออกมาค่อนข้างดีในเรื่องของเอ่อ
ฮะ
product แล้วก็คุณภาพเสียง
ใช่ฮะในส่วนของผมคือค่อนข้างถูกใจฮะ
นะฮะ ฮะ
เปลี่ยนแบตได้อะไรเงี้ยมองภาพออกว่าถ้ามันหมดอายุใช้งานจะทำยังไงต่ออะไรเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
นะครับและที่สำคัญคือตอนแรกเข้าใจว่าราคาจะแพงกว่ากว่าปกติแต่เฮ้ยจริงๆไม่เลยนะฮะทำราคามาได้น่ารักมากน่ารักน่าคบหา
ใช่ฮะ นะ
นะฮะ
ฮะ โอเคเลย
โอเคครับผมวันนี้นะครับก็ขออนุญาตฝากเจ้าตัวลำโพงบลูทูธดำน้ำได้ JBL Charge สาม
ครับผมจะส่งทั่วประเทศนะฮะ
นะฮะ ครับ
สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกัน
ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมการรีวิวของเรานะฮะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ